รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่หลวงพ่อ เจ้าอาวาสวัดคูเดื่อผู้อำนวยการโรงเรียน วัดคูเดื่อวิทยาคมท่านพระครู กิติสารพิมล ได้เชิญให้ผมมาเป็นประธานในการมอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียนที่ได้มี การเรียนในระดับชั้นปีที่สามนะครับคืออนุบาลหรืออนุบาลสามรุ่นที่สิบสี่ ในวันนี้นะครับจริงๆแล้ววันนี้เราได้เห็นพลังของ ทั้งสามภาคส่วน หรือที่เรียกว่าบ้านวัดโรงเรียนนะครับในส่วนของบ้านนั้นก็มีผู้ปกครองและนักเรียนที่ได้ เตรียมตัวมารับมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อย ส่วนวัดนั้นก็คือท่านพระครูกิติสารพิมลและคณะครูโรงเรียนวัดคูเดื่อวิทยาคม นอกจากนั้นก็จะมี พี่น้องประชาชนที่เป็นคณะกรรมการวัด ได้มาร่วมในพิธีได้จัดงานในวันนี้ขึ้นพร้อมกัน งานทุกอย่างเนี่ย ก็เสร็จสิ้นไปตามกระบวนการด้วยดีทุกประการ จริงๆแล้วการจัดมอบวุฒิบัตรให้บัณฑิตน้อยนี่ทางวัดนี่จัดทุกปีทางโรงเรียนนี่จัดทุกปีนะครับผมเองได้มาเป็นประธานในการมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อยเนี่ยเป็นปีที่เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับก็รู้สึกภูมิใจในความ ร่วมมือประสานทั้งสามฝ่ายทั้งบ้านทั้งวัดและโรงเรียนนะครับอันนี้ก็ได้เห็นว่าสิ่งที่ดีงามเหล่านี้เป็นการปลูกฝังจิตใจเยาวชนเป็นต้นแบบในการที่เขาจะได้มีความคิดความมุ่งมั่นในการที่จะศึกษาให้สำเร็จการศึกษาในระดับที่สูงๆขึ้นขึ้นไปนะครับ ผู้ปกครองจะได้ภูมิใจทางวัดเอง นะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเฉพาะในเรื่องของการศึกษาเท่านั้นการพัฒนาด้านอื่นๆของโรงเรียนวัด คูเดื่อเนี่ยเนี่ยก็ทำมาโดยตลอดก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานหลายท่านทุกครั้งที่มีการจัดงานมีกิจกรรมที่ดีๆของวัดและของโรงเรียนก็จะมาร่วมตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเสริมศักดิ์โคลกะคุณอุดมศิลป์โคลกะวันนี้ก็ได้มาร่วมงาน อย่างพร้อมเพรียงกันนะครับรวมทั้งผู้นำชุมชนกรรมการทุกท่านด้วยต้องกราบขอบพระคุณท่านพระครูกิติสารพิมลขอบคุณผู้สื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มา ช่วยการประชาสัมพันธ์งานในครั้งนี้ด้วยความเต็มใจและก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
ขอเจริญสุขเจริญพร ท่าน ดรสวัสดิ์สุทธิอาการ ท่านประธานในพิธีในการมอบ วุฒิบัตรบัณฑิตน้อย นักเรียนอนุบาลสาม โรงเรียนวัดคูเดื่อวิทยาคมวันนี้ ที่ท่านให้เกียรติให้ความเมตตามาเป็นประธาน มาให้กำลังใจแก่ลูกๆหลานในวันนี้ แล้วก็ขอเจริญสุขเจริญพร แก่ผู้มีเกียรติทุกท่าน ตลอดทั้งผู้ปกครอง ทุกท่านตลอดทั้งทีมงานของ อาร์ ที วี ที่ให้เกียรติมา ถ่ายทำ ข่าว บันทึกภาพอยู่ตลอดทุกๆปีที่ผ่านมา ปีนี้ก็ได้รับเกียรติเช่นเช่นกัน โรงเรียนวัดคูเดื่อวิทยาคมของเรา ได้เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา ที่ตั้งขึ้นก็ เนื่องจาก ในเขตพื้นที่ตรงนี้มันเป็นเขตพื้นที่ ผู้ประสบภัย ได้เล็งเห็นปัญหา ความลำบากความยากจนของผู้ปกครองและเด็ก ที่ขาดการศึกษา
ขวัญเอ่ย ไม่ ขวัญเอ่ย อยู่ แดนดินใด เพื่อฟ้า ฝากใคร ขอให้มา เมือนเฮา ขอ อย่าเว้า ขวัญเจ้า จะลง มองขาวกลางคง คนยาก เรา ข้าน้อยฝากไว้ ร้อยพวง มาลัยจะขอให้ สวยรวย
ครับมาบุญครับมาบุญยิ้มสวยๆนะครับยิ้มสวยๆเออยิ้มไว้โลดเดี๋ยวกล้องก็จะถ่ายเองครับอ่า เพราะว่า